กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้ลุงภูก็จะมีเรื่องราวของลุงพลมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับ ทางลุงพลเองและเหล่ายูทูบเบอร์นะครับก็ได้ไปร่วมงานที่โรงเรียนบ้านกกตูม ไปมอบของให้กับเด็กๆนะครับ มอบทุนการศึกษาและมอบเครื่องเล่นต่างๆ ให้กับทางโรงเรียนกกตูมนะครับ ซึ่งสิ่งของต่างๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็ได้มาจากช่องไอกาอีนะครับ ได้มอบให้กับทางโรงเรียนกกตูม ก็ต้องขอปรบมือดังๆให้กับช่องไอกาอีด้วยนะครับ ซึ่งเป็นโครงการดีๆของทางบริษัทที่จะช่วยเหลือสังคม ซึ่งทางช่องไอกาอีนะครับ ก็ได้ติดตามชีวิตลุงพล และคงเห็นว่าที่โรงเรียนกกตูมนะครับ ยังขาดในเรื่องของเครื่องเล่นเด็ก จึงจัดทำโครงการนี้ขึ้นนะครับ และได้ให้ทางลุงพลป้าแตนนะครับ เป็นตัวแทนส่งมอบเครื่องเล่นเด็กนี้ให้กับทางโรงเรียนนะครับ ไม่เพียงแต่ช่องไอกาอีนะครับ ที่ทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนกกตูม แต่ทางลุงพลป้าแตนเองนะครับ ก็ยังได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมที่ผ่านมามากมาย โดยครั้งนี้นะครับก็ได้มอบทุนการศึกษาจำนวนหนึ่งนะครับ ให้กับทางนักเรียนของโรงเรียนกกตูมด้วย ซึ่งที่ผ่านมาหลายๆคนนะครับ ที่ไม่เคยติดตามข่าวลุงพล ก็จะต่อว่าลุงพลนะครับ ว่าทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมบ้าง คนถึงได้แห่ชื่นชม ชื่นชอบกันนักนะครับ ซึ่งทางลุงภูบอกได้เลยนะครับว่า เดิมทางลุงพลเนี่ยเขาก็ได้รับโอกาสจาก FC ที่สงสารลุงพล จนเมื่อลุงพลได้รับโอกาสมากมายนะครับ และเริ่มมีรายได้เข้ามา ลุงพลก็ไม่เคยลืมบุญคุณทุกท่านนะครับ ก็จะพยายามตอบแทนและทำประโยชน์คืนให้กับสังคมเยอะขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้าใครที่ไม่เคยติดตามข่าวนะครับ ก็จะไม่รู้ แต่พวกเรา FC ทุกคนนะครับ เราต่างรู้ดีนะครับว่าลุงพลป้าแตนทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมบ้าง ฉะนั้นถ้าใครที่ได้ดูคลิปแล้วนะครับ ก็จะเข้าใจลุงพลป้าแตนมากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับใครให้มาเห็นด้วยทั้งหมดได้นะครับ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณลุงพลและป้าแตนมากๆ และขอให้ทำประโยชน์ดีๆแบบนี้ให้กับสังคมต่อไปนะครับ เพื่อนคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ